เพชรสยามจอพัทยา กีฬาสยามสุรินทร์ แชมป์ราชดำเนินร้อยแปดปอนด์ วันนี้เจอกับเพชรส่องแสง เพชรเจริญวิทย์ครับพิกัดร้อยเก้าปอนด์ผ่านทั้งคู่ครับ จัดโดยสจ สมสมศักดาจันเทวาครับ ชกเย็นนี้ครับสิบสองเมษายนที่ หน้าบกส อำนาจเจริญครับ ทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วครับวันนี้โปรโมเตอร์ครับท่านสจศักดา มาดูแลเองครับ ครับ เดี๋ยวเพชรสยามมึงไป ครับ ไอ้เพชรสยามวันนี้
ครับ
มั่นใจนะ
ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เคยชกกันมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
เป็นยังไงบ้าง
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ผัดแพ้ชนะมาคนละครั้ง
ครับ
ไปเพชรส่องแสง
สวัสดีครับ
วันนี้มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ไฟสุดท้ายใครชนะ
ผมชนะมา
ไฟสุดท้ายเราชนะมานะที่บุรีรัมย์นะ
ครับ
ไฟนี้เป็นไฟที่สาม
ครับ
ครับสนุกแน่นอนครับวันนี้ แล้วก็ ครับท่าน โปรโมเตอร์ครับ ถามความรู้สึกนะครับวันนี้ครับ
ก็ดีใจ โดยเฉพาะเห็นพี่เปียก มากับพี่แกะแล้วก็ทีมงาน หลาย หลายท่านนะครับแล้วก็สื่อมวยสยามด้วย ก็จะฝากแฟนๆครับวันนี้ ผม ผมให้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 เล่นเล่นกีฬามวยเนี่ยเป็น เป็นกีฬา ให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกัน นะครับ และสิ่งที่ผมเน้นย้ำที่สุดในการจัดศึกครั้งนี้ก็คือ อยากให้วงการมวยเราได้ขยับ แล้วก็มีการตรวจวัดคัดกรองโควิดทุกคน โดยเฉพาะตัวผมเองเมื่อกี้นี้ก็ผ่านนะครับ
ครับท่านท่านท่านสจก็ตรวจโควิด ทาง เอ ที เค ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่านครับโดยคุณหมอชำนาญการและฝากอีกนิดนึง
ครับ ครับ
ผ่านสื่อ ผมเน้นที่สุดก็คือเรื่องของ การ การตัดสินของคณะกรรมการผมจะเน้นผมจะให้เป็นอิสระนะครับจริงๆแล้วการส่วนตัวผมผมไม่เล่นการพนันนะครับผมอยากให้เป็น แพ้ชนะกันจริงๆนะครับฝากตรงนี้ด้วยขอบคุณครับ
ครับแล้ววันนี้เก็บบัตรค่าชมเท่าไหร่ครับ
เก็บอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม
อืม เริ่มชกประมาณ
เอา
ห้าโมงเย็นได้ไหม
เริ่มที่สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
เอาห้าโมงเย็นนะครับ
ครับผม
ครับแฟนมวยครับเย็นนี้ครับมวยเริ่มชก ห้าโมงเย็นครับค่าชมสองร้อยห้าสิบบาทครับมวยทั้งหมด ประมาณ
ประมาณยี่สิบสองคู่ครับ
ยี่สิบสองคู่ครับทั้งมวยกรุงเทพทั้งมวยภูธรครับยี่สิบสองคู่ครับ แล้วที่หน้าบกส อำนาจเจริญครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ใครมาใครมานักมวยมาก็ให้มาที่นี่มารวมกันที่นี่ที่เตาถ่าน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ สุดท้ายก็อยากถามฝากเพชรสยามครับฝากอะไรถึง เอฟ ซี บ้างครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมวันนี้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับ อ้อเพชรส่องแสงครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอให้ทั้งเพชรสยามทั้งเพชรส่องแสงโชคดีทั้งคู่ครับปล่อยให้สนุกครับเป็นเกมเวลาครับเย็นนี้ครับเจอกันที่หน้าบกสอำนาจเจริญครับ นำพิชิตมวยสยามรายงาน